มาถึงประเด็นร้อนสุดท้ายของเช้าวันนี้เกินเวลาไปเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องราวของ ความเจ็บปวด ความเจ็บปวด นั่นคือเรื่องราวของฟุตบอลไทยซีเกม ที่ฝ่าฟันเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศกับทีมดาวทองเวียดนามครับ แล้วผลสุดท้ายออกมาปรากฏว่าพ่ายแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ แม่หลายคนนี้ก็คือน้ำตาท่วมเลยครับ มติชนใช้คำว่าน้ำตาท่วมประเทศครับ หลังจากที่แพ้เวียดนามไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอย่างไม่น่าแพ้ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า ในแง่ของการเตรียมทีมนะครับ ทางด้าน ทีมดาวทองเวียดนามนั้นเตรียมเตรียมทีมนี้ทั้งปีครับ ก็เหมือนกับอินโดนีเซียแต่ว่าทีมชาติไทยเตรียมทีมเพียงแค่สองวันครับ คือพูดง่ายว่า ก็เรียกนักฟุตบอลมาจากสโมสรแต่ละสโมสรครับ แล้วก็ มา ลงแข่ง มาซ้อมกันการซ้อมก็คือ นัดแรกครับก็คือเป็นการเป็นนัดซ้อมคือลงแข่งกับมาเลเซียซึ่งเราแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาชนะกัมพูชาและก็สิงคโปร์นะครับห้าประตูต่อศูนย์ แล้วก็มาชนะทางด้านสปป.ลาวอีกที่เอาทีมเอาตัวสำรองลงนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็มาแพ้ล่าสุดนี้คือรอบชิงกับทางด้านเวียดนามครับ ก็คือหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แต่ว่ามาโน่เองก็ยอมรับว่าคือในแง่ของความพร้อมทีมเวียดนามมีความพร้อมมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าการเตรียมทีมเขาคือใช้เวลาทั้งปีของเราใช้เวลาเพียงแค่สองวันนะครับ น้ำตาทั่วประเทศน้ำตาท่วมทั้งประเทศครับช้างศึกไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ พ่ายเวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่งชวดแชมป์ซีเกม ทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าสภาพอากาศที่กรุงฮานอยเมื่อวานนี้ครับมีฝนตกลงโปรยปลายตั้งแต่ช่วงเช้า ต่อเนื่องยาวมาถึงช่วงกลางวันและก็ไปถึงช่วงเย็นขณะที่แฟนฟุตบอลเจอสภาพฝนตกทำให้ทยอยเข้าสนามอย่างต่อเนื่องครับนอกจากนี้นัดนี้เจ้าภาพเองก็มีการจัดระเบียบที่ดีขึ้นทำให้ไม่เกิดความชุลมุนวุ่นวายเหมือนรอบรองชนะเลิศในขณะที่แฟนฟุตบอลชาวไทยก็ราวๆสามร้อยคนเข้ามาเชียร์ในสนามอย่างไรก็ตามมีรายงานว่ามีตั๋วผีที่ขายผ่านช่องทางออนไลน์ของเวียดนามพุ่งไปนะครับ ใบละ หกหมื่น บาทครับเบ้ยครับใบละ หกหมื่น บาทหรือราวๆสี่สิบล้านดองครับ สำหรับสถิติไทยกับเวียดนามเจอกันในซีเกมทั้งหมด สิบเก้า นัดครับ ไทยชนะไป สิบ นัด เสมอ หก นัด แล้วก็เวียดนามชนะ สาม นัด ไทยยิงได้ สามสิบสอง ประตู เวียดนามยิงได้ ยี่สิบสอง ประตู ซึ่งนัดสุดท้ายที่เจอกันในรอบแรกซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์จบกันที่เสมอ สอง ประตูต่อ สอง ครับ อย่างไรก็ตามครั้งสุดท้ายที่เวียดนามสามารถชนะไทยได้ต้องย้อนไปซีเกมครั้งที่ สี่ เมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่กรุงเทพ เวียดนามชนะ ห้าต่อศูนย์ ครับ ทำให้ไทยได้อันดับ สาม ส่วนเวียดนามไปแพ้ในรอบชิงชนะเลิศได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้น ส่วนถ้าเผื่อนับกันเฉพาะในการรอบชิงชนะเลิศเจอกัน ห้า ครั้ง ไทยชนะไป สี่ ครั้ง ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่เชียงใหม่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่บรูไน ปี สองพันสาม ที่เวียดนาม ปี สองพันห้า ที่ฟิลิปปินส์ ส่วนเวียดนามคว้าเหรียญทองได้ หนึ่ง ครั้ง คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กรุงเทพครับ เพราะฉะนั้นเกมเมื่อวานนี้มาโน่โพลกิ้งเฮดโค้ชของทีมช้างศึกได้จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูกวิน กองหลังจากขวาไปซ้ายมีนาคิน และก็โจนาธาน ชน ชนพัฒน์ อิโรฟาน ส่วนกองกลางตัวรับก็มีวีรเทพ ชยพิพัฒน์ กองกลางตัวรุกจากซ้ายไปขวามีเบนจามิน และก็มีวรชิตนะครับ และก็อากนิตนะครับ กองหน้ามีแพทริกครับ เกมครึ่งแรกเป็นเวียดนามที่ได้กำลังใจจากกองเชียร์แฟนบอลนะครับทำให้ครองบอลได้บุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง แต่จังหวะจบสกอร์ไม่เฉียบขาดครับ ในขณะที่ทีมไทยเองก็พยายามครองบอล และก็หาจังหวะทำเกมรุก ตอบโต้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะเกมรับของเจ้าถิ่นไปได้ ทำให้ครึ่งแรกจบไปที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังครับ ทีมไทยมาโน่ครับ ปรับเกมแก้เกมใหม่ครับ และก็ครองบอลบุกได้มากขึ้น นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ไทยได้ลุ้นครับประตูจากกรวิทย์ทัศสาตัวสำรองที่เปลี่ยนมาลงยิงสับไกลครับ แต่ว่าติดเซฟในด่านเวียดนาม จากนั้นก็เป็นเวียดนามเริ่มเร่งเครื่องเกมรุกครับ ได้ลุ้นมากขึ้น จนนาทีที่ แปดสิบสาม เวียดนามได้ประตูนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ฟานตวนโตนะฮะ โยนบอลให้แก่ นามมันดุงนะครับ โขกบอลหนีมือของกวินเข้าไปตุงตาข่ายได้ จบเกมทีมชาติไทยอกหักไปไม่ถึงฝั่งฝัน พ่ายไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้ทีมชาติไทยชวดแชมป์นะครับ และก็คว้าได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้น ส่วนเวียดนามคว้าแชมป์ซีเกมเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน และเขาก็เองก็สถาปนาตัวเองว่าเป็นนะฮะเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะฮะ อย่างไรก็ตามคณะฟุตบอลทีมชาติไทยยังคงได้รับเงินตามหลักเกณฑ์ของการจ่ายเงินรางวัลที่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติกำหนด โดยได้เหรียญเงินคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวม ยี่สิบ คนเป็นเงิน สาม ล้านบาทครับ ทีนี้เราก็ไปดูบรรยากาศทีนี้ครับ บรรยากาศของเมื่อวานนี้นะครับ นะฮะ จากทางด้านมติชนครับ ซึ่งเขาก็มีการนำเสนอภาพ อันนี้น่าจะเป็นภาพก่อนการแข่งขันนะฮะนี่ครับ มีกวินนี่เป็นพี่ใหญ่นะครับเป็นกัปตันทีมครับ อันนี้ก็เป็นภาพของการระหว่างการแข่งขันครับ ทีนี้ความรู้สึกครับผม ความรู้สึกนะครับเราไปที่ทางด้านมาโน่ครับ ตัวมาโน่เองบอกว่าภูมิใจแข้งช้างศึก และก็ยอมรับว่าโค้ช ของปาร์คฮังซอนี่เป็นยอดโค้ชครับ อันนี้เป็นมารยาทที่ดีมากนะครับ คือไม่ใช่ว่าพอแพ้มาแล้วก็บอกว่าโทษกรรมการนะครับ เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งรับ อะไรมาหรือเปล่าแบบนี้ครับเหมือนกับโค้ชบางโค้ชชอบพูดแบบนี้ครับ หลังจบเกมที่ทัพนักช้างนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยพ่ายวิวให้แก่เจ้าภาพดาวทองทีมเวียดนามศูนย์ประตูต่อหนึ่งคว้ารองแชมป์ฟุตบอลชายนะครับทางด้านมาโน่เองก็เปิดเผยบอกว่าเป็นเกมที่สูสีเวียดนามได้เปรียบเราเรื่องของการเตรียมตัวทีมเป็นเดือนและก็ผู้เล่น ชุดนี้พร้อมที่สุดแต่เราก็พยายามเต็มที่ทุกเล่นทุกคนเล่นได้ดีครับเราพยายามบุกแล้วแต่ทำไม่ได้สุดท้ายก็มีเพียงแค่ประตูเดียวที่เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นประตูที่สวยงามด้วยจริงๆเราเล่นในระบบเกมรุกเหมือนเดิมใช้แผนเดิมแต่มันยากตรงที่เล่นกับทีมที่เน้นเกมรับแบบนี้ครับ จริงๆเราพยายามที่จะเพรสชิ่งมากกว่าเกมก่อนที่จะเจอกับอินโดนีเซียด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเรามีทัวร์นาเมนต์ที่ยิงประตูได้มากที่สุดอยู่ดีครับคือในซีเกมนี้เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดครับ ผู้สื่อข่าวถึงถึงถามถึงสถิติในระหว่างมาโน่กับปาร์คฮังซอเหมือนว่าตอนนี้จะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็คือเขาเคย ซูซูกิคัพนะครับมาโน่เคยชนะปาร์ค ฮังซอ มาครั้งนี้ ซีเกมแพ้นะครับก็ถือว่าตอนนี้คือฝีมือเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งมาโน่กล่าวว่า สถานการณ์ของสองทีมต่างกันเรามีเวลาซ้อมแค่วันสองวันแต่สามารถเล่นได้แบบนี้ก็ภูมิใจแล้วนักเตะแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้เล่นที่ดีอย่างไรก็ตามปาร์คฮังซอก็เป็นโค้ชที่ดีเป็นการดวลกันของโค้ชที่สไตล์ต่างกันสุดท้ายก็ต้องเคารพ โค้ชปาร์คฮังซอและก็เคารพคนเวียดนามมันดีสำหรับภูมิภาคนี้ที่มีการแข่งขันแบบนี้ครับ หลังจากนี้เราคงจะต้องกลับไปลุยงานทีมทีมใหญ่ต่อทันทีเรามีงานสำคัญก็คือเอเชียนคลับนะครับรอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งเป็นงานที่ยากแต่เราก็มีเป้าหมายที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายให้ได้ครับนั่นคือคำพูดของมาโน่ครับ ในขณะเดียวกัน ว่าจะพูดถึงมาดามแป้งก็คงไม่มีเวลาแล้วครับเอาเป็นว่าเราก็คงจะต้องขอแสดงความเสียใจกับชาวไทยนะครับที่พ่าย ซีเกมได้เพียงแค่เหรียญเงินแต่ก็ แพ้ไป หลายคนบอกว่าแพ้อย่างไม่น่าแพ้แต่มาโน่บอกว่าเป็นประตูที่สวยงามและก็ต้องเคารพนะครับ นะฮะเคารพว่าทางด้านโค้ชของชาวเกาหลีนะครับของทีมดาวทองเตรียมทีมมาดีนะครับ ในการแข่งขันในภูมิภาคนี้ครับนะฮะนี่คือสปิริตของโค้ชมาโน่ครับจริงๆแล้วผมก็อยากให้พูดแบบนี้นะฮะคืออย่าไปอย่าไปตีโพยตีพายว่าเขาเล่นเกมตุกติกเล่นแรงกรรมการไม่เป็นกลางนะครับเหมือนกับที่โค้ชของทีมดาวทองชอบพูดเสมอเวลาที่แพ้ขึ้นมานะครับนี่ต้องมีสปิริตว่าแพ้ก็คือแพ้ครับแล้วก็สู้กันใหม่ครับไม่ใช่ว่าแพ้แล้วก็ มาโทษปี่โทษกลองแบบนี้ครับนะฮะ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครนะครับที่มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้าน คลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนะครับและถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะซื้อเซรั่มที่ดีนะครับเป็นฝีมือของคนไทยเราเลือก ใช้ดุสิตาเซรั่มครับซึ่งเขาก็จะมีเป็นการสกัดเย็นจากทางด้าน งาดุสิตานะครับเป็น Natural Skin Care ครับมีทั้งโฟมล้างหน้า ครีมกันแดดนะครับและก็เซรั่มที่บำรุงผิวทั้งผิวหน้าผิวกายและก็เส้นผมด้วยนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่เป็นหนึ่งปีนะครับและก็ยอมรับผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงคุณสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อนะครับในส่วนของอัฐบริขารนะครับเป็นถวายพระที่ท่านเคารพศรัทธาไปที่นี่ครับร้านอุปถากสาขาสองนะครับถูกทำถูกวินัยจากใจใช้ได้จริงจำหน่ายนะฮะอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามพระธรรมวินัยครับและก็เป็นผ้าฝ้ายอย่างดีจากญี่ปุ่นตัดเย็บโดยชาวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์และก็เป็นการย้อมด้วยมือด้วยครับมีทั้งสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์และก็สีแก่ขนุนถวายพระป่าครับวัดสายวัดป่านะครับไปที่ร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือครับนะฮะเรียกว่า ถูกทำถูกวินัยและก็จากใจใช้ได้จริงครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการช่วงบ่ายผมกลับมาครับเช้านี้สวัสดีครับ